ทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกวงของพวกเรามีชื่อวงว่า กูซีดค่ะเมล็ดพันธุ์แห่งความเยี่ยม ซึ่งเพลงต้นฉบับของเพลงนี้นะคะ ก็คือเพลงสติกเกอร์ของวง Body Slam นั่นเองค่ะ ซึ่งเพลงที่เราแต่งนะคะ มีชื่อเพลงว่าวิตามินที่รักค่ะสามสี่ใครต่อใครเขาพูดประจำว่าวิตามินนั้นมีประโยชน์ A D E K B และ C ถ้าจะให้ดี ต้องมีทั้งหมด ก็รู้ว่าเอนั้นมีในผักสีเหลืองเทานั้นเช่นฟักทองข้าวโพดมะเขือเทศ ไงช่างไข่แดงนมเนยและมีอีกตั้งมากมาย พอมันบำรุงสายตาอาอากินแล้วจะมีสายตาที่ดี และยังมีโปรตีนด้วยสิ จากนี้ก็ไปที่วิตามินดีมีแล้วโล่งใจ เมื่อแสงแดดมากพอ ร่างกายก็แข็งแรงกันไป มีแคลเซียมและธาตุมากมายทำให้ร่างกายไม่กระดูกคุณ ต่อไปคงเป็นวิตามินอี ที่มันนั้นมีในผักใบเขียว และยังทำให้เม็ดเลือดแดงมีความแข็งแรง และก็วิตามินเคลำไส้สร้างเองช่วยในการแข็งตัวของเลือดเมื่อเป็นบาดแผล พอเรามีวิตามินเค ต่อไปเป็นวิตามินบี อยู่ในเนื้อสัตว์ไข่นมและผัก พอมันบำรุงสมองให้ดีมีตั้งมากมาย บี หนึ่ง บี สอง ห้า หก สิบสอง นั่นไง ขาด บี หนึ่ง ให้เป็นเหน็บชา บี สอง อ่อนเพลีย บี ห้า ท้องเสีย ขาด บี หก มันนอนไม่หลับหงุดหงิดมากมาย อารมณ์ไม่ดี เมื่อขาด บี สิบสอง จะให้เป็นโรคเลือดจางคันรุนแรงมากมายน่ากลัวเหลือเกินเพราะฉะนั้นต้องมีเอาไว้นะเธอ และอันสุดท้ายก็คือ วิตามินซีนั่นไง เพราะถ้าขาดไปเป็นโรคเลือดจาง เลือดออกตามไรฟัน ฟันรวมให้ชาก็คือแพ้ไง ต้องมีเอาไว้ วิตามินทั้งหมดนี้ ค่ะและกลุ่มพวกและวงของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ